กลับมาคุยเรื่องบ้านเมืองเราหน่อยนึงแล้วกัน วันนี้นายก อนุทินไม่รู้ว่าเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยหรือยังนะครับ ข่าวว่าเมื่อวานบินไป ที่มาเลเซียเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนอะไรนะครับนะ โดยมี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาร่วมการประชุมด้วย ในการประชุมครั้งนี้ ก็มี การลงนามเซ็นสัญญาสันติภาพ ระหว่างประเทศไทยกับเขมร โดยมีทรัมป์กับอันวาเป็นสักขีพยาน อันนี้ก็ เป็นความเจ็บปวดอีกหนึ่งครั้ง ของคนไทย ผมเลยเอามาเป็นหัวประเด็นว่า ทหารรบแทบตาย บางรายก็ขาขาด แต่ได้กระดาษมาแผ่นเดียว นะครับมาเป็นกรเลยใช่ไหมครับ คือวันนี้เราพยายามจะปกป้องทหารเสียสละปกป้องดินแดน นะครับจากผู้ลุกลาน นะครับเขมร โจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นพลเรือน โจมตีใส่โรงพยาบาล นะครับโจมตีใส่ปั๊มน้ำมันโจมตีใส่ร้านเซเว่น นะครับมีพลเมืองไทยบาดเจ็บเสียชีวิต นะครับ แล้วก็เกิดการสู้รบกัน เรายังถูกเขมรยึดครองดินแดนไป ก็ เป็นบางส่วนแต่ก็ไม่น้อย ซึ่งเราก็ได้ชิงคืนมาได้นิดหน่อย แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ ยังถูกยึดครองโดยเขมร และอย่างบ้านหนองจันหนองยาแก้วเนี่ยนะครับ มันชัดเจนมากเลยว่าดูยังไงเป็นในแผนที่จะหนึ่งต่อสองแสนหรือหนึ่งต่อล้าน มันก็อยู่ในดินแดนไทย นะครับ เราก็ ถูกเขมรหน้าด้านยึดครองขับไล่ก็ไม่ไป นะครับ วันนี้นะครับ ไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไอ้ทรัมป์เนี่ยไอ้อเมริกันจิเกโร่เนี่ย เสลอเสือก นะครับมาเจ้ากี้เจ้าการกับไอ้อันวา ซึ่งอดีตเคยถูกจำคุก ในข้อหาลักร่วมเพศ เป็นเจ้ากี้เจ้าการให้เขมรกับไทยมาเซ็นสัญญาสงบศึก นะครับ และไอ้นายกของเราเนี่ย ตั้งแต่สมัยไอ้อ้วนแล้วนะครับ ที่ไปเซ็นสัญญาไปตกลงอะไรกับเขามาเนี่ย โดยไม่มีเงื่อนไข นะครับ เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เขมรไม่ได้เสียอะไรเลย มีแต่ได้กับได้ และเขมรก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียซะด้วยครับ ไม่ว่าจะกรณีใดๆนี่เขมรไม่มีอะไรที่จะต้องเสีย แต่เราเนี่ยเสียเปรียบมาโดยตลอดเสียดินแดน นะครับขาดทุน แต่ว่าคนได้เครดิตก็คือไอ้ทรัมป์กับไอ้อันวา เข้ามาเจ้ากี้เจ้าการให้เราไปเซ็นสัญญา ครับแล้วก็มีข้อตกลงว่าจะสร้างสันติภาพ จะหยุดยิงจะถอนอาวุธหนักอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมึงไม่พูดถึง ดินแดนที่มันลุกล้ำกูเลยเหรอ ชีวิตพลเมืองของกูเหรอครับ มึงไม่พูดถึงเลยอ่ะ นะครับถ้าเป็นผมนะผมจะบอกว่าเฮ้ยก่อนจะไปคุยเรื่องสัญญาสันติภาพเนี่ย สิ่งที่ประเทศไทยถูกกระทำเนี่ย จะไม่คิดที่จะ รับผิดชอบเลยเหรอ ใช่ป่ะ พ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูกยายที่ต้องสูญเสียหลาน สามีที่ต้องสูญเสียภรรยา บิดามารดาที่ต้องสูญเสียบุตร ที่เป็นทหาร พลทหารเรานักรบเราต้องพิกลพิการ ไม่มีการพูดถึงเลยใช่ไหม ถ้าเป็นผมผมจะไม่ไป ให้พ่อทำมากูก็ไม่ไป นะครับเพราะก่อนที่จะไปมึงต้องคุยเรื่องนี้ก่อน นะครับมึงไม่เห็นเลยตอนไอ้อ้วนไปน่ะนะ ไปถึงก็ไปรับเงื่อนไขเขากลับมาโดยที่เราไปเลยอ่ะ รอบนี้ก็เหมือนกัน เราได้กระดาษมาหนึ่งแผ่น แต่ในกระดาษแผ่นนี้มันแลกด้วยอะไร นะกระดาษแผ่นนี้นะมันแลกด้วยอะไรครับ ไอ้หนูอาจจะได้หน้าตากลับมานะ อาจจะได้หน้ากับทรัมป์กับอันวาแล้วก็สายตา ชาวโลก แต่ประเทศไทยและคนไทยได้อะไร นะผมบอกไอ้นี่เสลอนะเป็นนายกที่เสลอมาก ก่อนจะไปนะมันต้องคุยกันก่อนเฮ้ยไอ้ที่มึงทำกูแล้วดินแดนที่มึงลุกล้ำกูเนี่ย เอายังไงก่อน ถ้ายังตกลงไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไป มันต้องคุยกันก่อนแล้วค่อยเซ็นสัญญาแต่นี่มึงไปเซ็นสัญญามาก่อน มึงก็เห็นอยู่ว่าเขมรมันคบไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันไม่เคยรักษากติกาไม่เคยรักษาสัญญา กูก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมจะต้องรีบลนลาน ไม่เซ็นวันนี้มันก็ไม่ จะเห็นจะมีปัญหาอะไรเลย นะครับ เรานี่เรากำลังเสียเปรียบอยู่แล้วจะไปเซ็นทำไมล่ะเออถ้าเราได้เปรียบก็เซ็นไปสิครับ แต่นี่เราเสียเปรียบเราสูญเสียเนี่ย กูก็งงจริงๆเว้ย ไอ้หานี่ต้องขับไล่แล้วกูว่านะเก็บไว้ไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่มีการพูดถึงเลยครับ เจ้าแต่สันติภาพกลับบ้าน สันติภาพที่เราขาดทุนย่อยยับแบบนี้เหรอ เออเอามาทำไมสันติภาพแบบนี้ ไอ้เขมรก็ยิ่งเหิมเกริมครับ ซ้ำร้ายนะพี่น้อง ประเทศเขมร วันนี้โลกรับรู้แล้วว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรม ข้ามชาติ เป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์ เป็นศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์ เป็น แหล่งฟอกเงิน เป็นที่หลบซ่อนบรรดาอาชญากร นะ ร้ายกว่านั้น ค้ามนุษย์ ค้าอวัยวะมนุษย์ด้วย วันนี้เราไม่มีความจำเป็นเลยครับ ที่จะต้องไปเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้น เราสามารถนำเหตุนี้มาเป็นข้ออ้าง ให้เขมรไปเคลียร์ตัวเองก่อน ไปจัดการปัญหาของตัวเองก่อนไปรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองได้กระทำทิ้งไว้ก่อน ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้นำก็ได้ นั้นการมีผู้นำใหม่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยเขมรดีขึ้น แต่ถ้ายังเป็นไอ้จิ้งจอกเฒ่าฮุนเซนสมเด็จส้นตีนนี่นะ ไม่มีทางเลยครับ ที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินี้ จะราบรื่น นะครับ พูดไปก็แก้อะไรไม่ได้แล้วเอาเรื่องอื่น คุณพ่อสบายดีใช่ไหมครับอยู่ที่บ้านหรือจะคุยเรื่องคุณแม่คุณดีครับ ฮะถ้าไม่ให้คุยเรื่องนี้ แล้วจะให้คุยเรื่องอะไร ฮะคุณ เจ ที พี เอาคุยเรื่องคุณพ่อคุณก็ได้เลือกคุยเรื่องคุณแม่คุณก็ได้นะ สบายดีไหม ผมงงนะมนุษย์ที่แสดงความเห็นแบบนี้คุณต้องการอะไรโลกสวย ผมคุยเนี่ยมันได้สิครับ มันจะไม่ได้ได้ยังไง นี่กำลังจะแก้ปัญหาไง ใช่ไหม นี่ไงกำลังคุยนี่ไงทำไมจะไม่ได้อะไรแก้ไม่ได้นี่กำลังจะแก้ไงว่า ต้องขับไล่ไอ้อนุทินออกไปไง แล้วก็หาผู้นำใหม่ไง หรือจะปล่อยเฉยแกล้งลืมไม่รู้สึกทุกข์ร้อน เออมึงอย่ามาโลกสวยนะ เออ ทำไมอย่างนี้ต้องพูดให้คนไทยรู้ไง ว่าต้องระวังแล้วนะกันนี้จะเลือกใครมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ย จะได้รู้ไง ว่าการที่ไอ้ส้มเนี่ย ไปเอาตำแหน่งนายก ยัดใส่มือ อนุทินเนี่ยเห็นไหมครับ เราลบกันแทบตาย ได้เลย แล้วมึงจะให้กูอยู่เฉยๆไม่รู้ไม่ชี้หรออันนี้วันนี้นะผม มีช่อง ตัวเอง แล้วก็เป็นช่องที่ผมใช้สื่อสาร สิ่งที่ผมคิด ใช่ไหมครับผมก็ต้องใช้ช่องทางผมนี่นะ ให้ประชาชนได้รับรู้ ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ นะครับใช่ไหมวันนี้ก็เห็นอยู่นักการเมืองมันทำชั่วมันทำผิดพลาด วันนี้ประชาชนหลายคนอาจจะไม่ติดตามข่าวสารก็มาฟังอย่างผมนี่ไง เออผมไม่ได้งงมากเลย พูดไปก็แก้อะไรไม่ได้ คุยเรื่องอื่นเถอะ แล้วมึงแค่กูคุยเรื่องอะไรอ่ะ เอายายคุยเรื่องอะไรทำไมคุยเรื่องนี้จะคุยเรื่องอะไร เออ งงกับมนุษย์แบบนี้ วันนี้เรื่องที่ผมคุยมีประโยชน์ไหมตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยเนี่ย ตั้งแต่ตื่นเช้ามาผมทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ย ได้ประโยชน์ไหมครับ ได้มุมมองไหมครับได้แง่คิดไหมครับ หรือแม้ทั้งพูดถึงเรื่อง ที่ นายอนุทินเนี่ยครับ ไปเซ็นสัญญา ที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ได้ประโยชน์ไหมครับพี่น้อง นะ นั้นฟังเฉยๆก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ ฟังแล้วก็คิดตามก็พอ นะแล้วก็ไม่ต้องค้าน นะไม่ต้องเสนอแนะก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองเสนอแนะในเรื่องที่ไม่เข้าท่า เออใช่ไหมครับ วันนี้กำลังพูดถึงว่าวันนี้เราเนี่ย ตั้งแต่ได้รับเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเนี่ย เรามี นักการเมือง นะครับสมัยก่อนเราปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เราก็รู้สึกว่า นักเรียนไทย ทุนหลวงที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศกัน นะครับ ไปเห็นบ้านเมืองของฝรั่ง ไปเห็นวัฒนธรรมฝรั่ง ไปเห็นระบอบการปกครองฝรั่ง ก็นำกลับมา แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยเพื่อจะให้เจริญเหมือนฝรั่ง สรุป เราเจริญเหมือนฝรั่งไหมครับ เราก็ไม่ได้เจริญเหมือนฝรั่งเลยนะ ก็เพราะอะไรเพราะคุณภาพของนักการเมืองบ้านเรามันต่ำ เออ วันนี้ผมนึกเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเฮ้ยวันนี้เวลาจะเลือกใครเนี่ย นะก็เลือกให้มันดีๆหน่อย อย่าเลือกแบบมักง่าย แล้วผมกำลังเล่าให้ฟังว่าการที่มีนักการเมืองเฮงซวยเนี่ย ประเทศมันเสียหายขนาดไหนเนี่ย